เจ้าของของเจ้าจิวตัวจริงเขาจะมาขอรับน้องกลับคืน
เออ อันนี้เสียงแตกเลยนะ
เสียงแตกเลย
เจ้าของหมาบอกไม่ได้ทิ้งน้องอยากจะขอคืน หลังจากท่านลองนำมาดูแลน้องแฮปปี้เวอร์ อัปเดตชีวิตสุนัขโกลเด้นถูกทิ้งที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่เอาน้องไปตรวจสุขภาพมาเนี่ยจิวเนี่ยก็เยียวยาสภาพจิตใจกันไปนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพกัน
โดยนายภาวิทย์บุญชรารองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันผีเสื้อได้อาสานำตัวน้องจิวมาดูแลเป็นการชั่วคราวพาไปอาบน้ำเสริมหล่อและให้สัตวแพทย์ตรวจสุขภาพเบื้องต้นน้องแข็งแรงดีเพียงแค่ตาอักเสบเท่านั้น
มีแต่เรื่องตานะครับมีแต่เรื่องตาที่อักเสบอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการทารุณกรรมหรือว่าอะไรอย่างอื่นตอนนี้เหลือแค่รอตรวจสุขภาพ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวท่านรองก็บอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีสุนัขถูกทิ้งจึงอยากทราบว่ามาจากไหนและมาได้อย่างไรก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นว่ามีรถกระบะคันสีดำขับเข้ามาในชุมชนจากนั้นก็ได้เลี้ยวเข้าไปในซอยประมาณหนึ่งร้อยเมตรก่อนจะปล่อยสุนัขทิ้งลงสุนัขทั้งเห่าและวิ่งตามรถแต่เจ้าของก็ไม่แม้แต่เหลียวมองไม่หยุดดูเลยขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
ขี่รถเข้าไปทางในนี่มันก็ ไปถึงมันก็เอาหมาลงลงแล้วมันก็ขี่รถไปแล้วหมาเนี่ยก็โล่นตะโกนไปอีกอะ
พอได้ทำการสืบหาตัวจนเจอเจ้าของตัวจริงเจ้าของรถนั้นเป็นถึงระดับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งเมื่อโทรไปสอบถามถึงสาเหตุที่นำสุนัขมาทิ้งทางเจ้าของก็อ้างว่าไม่ได้นำมาทิ้งแต่นำมาป้อนอาหารให้ซึ่งจากหลักฐานเหตุการณ์นั้นบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นการจงใจนำมาทิ้งเพราะขับรถมาข้ามอำเภอซ้ำยังเข้าไปในที่ที่ไม่ค่อยมีคนและยังยอมรับว่าเพิ่งเคยเดินทางมาแถวนี้เป็นครั้งแรกสุนัขทั้งวิ่งตามและเห่าจนหมดแรงไม่มีน้ำดื่มไม่มีอาหารนั่งน้ำตาไหลตลอดเวลาหลังจากแจ้งให้เจ้าของสุนัขเข้ามาพบเพื่อสอบถามเพิ่มเติมแต่พอรอจนเย็นเจ้าของก็ยังไม่ยอมมาตามนัดหมายอาจเพราะกลัวความผิดล่าสุดท่านรองภาวิทย์ก็ได้อัปเดตชีวิตใหม่ของเจ้าวิวว่าพยายามเยียวยาจิตใจกันไปน้องดูร่าเริงสดใสขึ้นมากสุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีไปวิ่งเล่นออกกำลังกายกับท่านรองแทบทุกเย็นกลายเป็นขวัญใจของคนในตำบลไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคนหลังเลิกงานครับพาจิวมาเดินเล่นออกกำลังกาย
แถมน้องจิวก็ยังได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามจากพี่ๆชาวเน็ตที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องดูเหมาะสมกับท่านรองมากท่านคืนชีวิตใหม่ให้กับน้องแล้วฝากดูแลน้องดีๆด้วยขณะที่ท่านรองเองก็ดูจะผูกพันและรักน้องเข้าซะแล้ว
Take me to the place I used to run.
เพราะหลังจากที่เจ้าของบอกอยากได้คืนท่านก็ได้โพสต์รูปน้องพร้อมแคปชั่นว่าคืนไม่คืนคืนไม่คืนเหมือนยังรังเลกับตัวเองอยู่แต่ถ้าเป็นไปได้ชาวเน็ตก็อยากจะให้น้องได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับเจ้านายที่ใจดีแบบท่านรองค่ะ
있는 법을 네가 없는 나의 길은 모르니.